สวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะคะ พบกับช่องป้าจอยเกษตร ห้า G คือเก่านะคะ พี่น้องในคลิปนี้พาพี่พาน้องของเฮามาเบิงไร่มันสำปะหลังนะคะ ชีวิตของป้าจอยเนี่ยอยู่กับเกษตรกรค่ะพี่น้องจักปลูกมันจักปลูกข้าวโพดอยู่ในคลิปเดียวกันอยู่ในช่องเดียวกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเฮามาเบิงในคลิปนี้มาเบิงวิธีการเก็บท่อนมันเก็บลำมันไว้ถ้าปลูก เก็บแบบใด ลำมันของเฮาถึงจะบ่เป็นเพลี้ย ถึงจะบ่ตายก่อนที่จะได้ปลูกนะคะ ยังมีพี่น้องของเฮาหลายคนที่เก็บลำมันบ่เป็นนะคะ เพราะว่าเฮาจะเก็บท่อนมันไว้สักประมาณเดือนหนึ่งถึงสองเดือนถึงจะได้ปลูกนะคะ อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับฟ้ากับฝนของเฮานะคะ การเก็บท่อนมันที่ ถูกวิธีก็คือ มัดแบบนี้นะคะ พี่น้อง ให้พี่น้องจับจุ่มกันแบบนี้นะคะพอเฮาตัดแล้วให้จับจุ่มกันแบบนี้ แต่ว่าในพื้นดินของเฮาเนี่ย ปกติแล้วจะเอาดินถมจะเป็นดีที่สุดค่ะพี่น้องนี่ แต่ว่าตัวนี้เพิ่น เพิ่นตัดไว้เพื่อที่จะ ปลูกเลย เพิ่นก็เลยบ่ได้เอาดินถมนะคะ พี่น้อง ถ้าตามหลักเกณฑ์มาแล้ว ถ้าอยากให้ดีที่สุด ถ้าฝนเฮามาช้าเฮาก็ต้องสมควรที่จะเอาดินถมเหงามันแบบนี้นะคะ ถมถมให้มิดเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ลำมันของเฮาที่ ที่เฮาเอาไว้ทำพันธุ์นี่ต้องต้องเป็นลำมันที่น้ำหนักที่ดี แล้วก็มีอายุอยู่ประมาณแปดเดือนขึ้นไปนะคะ ถึงจะเก็บลำมันได้ดี ถ้าเกิดว่าอายุของมันของเฮาสั้นกว่าแปดเดือนเนี่ย น้อยกว่าแปดเดือนนี่มันจะทำให้ลำมันอ่อน แล้วก็ บ่แตกยอด ตรงบริเวณปลายของเขาเนี่ยจะตายลงมาหมดเลย แต่ว่าตรงนี้ลำมันเอ่อกองนี้รู้สึกว่า จะเป็นท่อนที่แก่จัดแล้วก็แข็งแรง สังเกตได้ตรงปลายของของเพิ่นนะคะพี่น้องนี่ ปลายเพิ่นถ้าเกิดลำมันที่ดี เขาจะแท่งแท่งยอดออกมาแบบนี้เลยนะคะ นี่คือการเก็บท่อนมันที่ถูกวิธี แล้วก็ได้อายุของ มันสำปะหลังอายุห้าเออแปดเดือนนะคะ พี่น้อง นี่เบิ่งลำมันของเขาจะเขียวเข้มเลยค่ะพี่น้องนี่ บางบางเอ่อบางท่านที่ ที่ตัดลำมันบ่เป็น เพิ่นจะตัดช่วงปีใหม่เนาะช่วงเดือนธันวามกรานี่ก็เอาเอาบ่ได้เด้อพี่น้องเราต้องเอาช่วงเดือนกุมภาพันธ์เตรียมปลูกเดือนเมษายนค่ะพี่น้องเพราะว่า ช่วงช่วงเดือนเมษายน ช่วงสงกรานต์กลางเดือนเมษายนนี่ฝนจะจะชอบมาแต่ว่าในช่วงนี้ในบางพื้นที่เพิ่นก็ปลูกไปแล้วเด้พี่น้อง แต่ว่าช่วงใดที่ฝน พื้นที่ใดที่ฝนมาช้า ก็ต้องระวังไว้นะคะ ถ้าเกิดมีเพลี้ยเราก็ต้องฉีดพ่นสารกำจัดเพลี้ยนำนะคะ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งไกลๆนู่นเราจะเก็บไว้เป็นระยะระยะที่สำคัญการการวางท่อนมันเนี่ย ให้วางให้ดีให้ ให้เอ่อลมโกรกเข้าไปนะคะพี่น้องตรงนี้นะคะ ข้างในข้างข้างในนี่จะให้ลมโกรกไป คือให้มันเป็นช่องแบบนี้นะคะพี่น้อง ให้มันเป็นช่องก็คือให้ลมพัดผ่านเพลี้ยเฮาก็จังจะบ่มีนะคะ ถ้าเกิดว่าเอาลำมันไว้ชิดๆกัน ลมบ่เข้าลมบ่พัดบ่พาย เพลี้ยมันก็จะไปสุมอยู่หั้นเป็นเป็นแหล่งกบดานของเพลี้ยนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นการเก็บลำมันที่ถูกวิธีก็คือทำแบบนี้นะคะ ให้พื้นที่โปร่งนะคะ มีอาการอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะพี่น้องคะ อ่ะเบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศบ้านๆของป้าจอยเกษตร ห้า G เด้อค่ะ แปลงตัวนี้บางครั้งก็ปลูกข้าวโพดเด้อพี่น้อง นู่นตรงไกลๆนั่นเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็ได้ปลูกข้าวโพดแล้วแล้วก็ได้เกี่ยวออกไป เคยได้ทำคลิปให้พี่น้องของเฮาเบิ่งนะคะข้าวโพดแปลงนั้นจะเป็นแปลงของเอ่อ เอ็น เค หกแปดสี่แปดนะคะของเพื่อนบ้านนะแปลงนั้น บางครั้งคนเฮาก็จะปลูกเป็นมันสำปะหลังบ้างปลูกข้าวโพดบ้างเนาะอ่ะโอเคค่ะพี่น้องคะ นี่ยัง ยังกองนี่ก็จะมีเพลี้ยแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะกองไว้บ่ดีตัวนี้ก็มีเพลี้ย มีเพลี้ยตั้งแต่ต้นตั้งแต่อยู่ในลำต้นแล้วค่ะพี่น้องนี่ เพลี้ยขาวๆตัวนี้สามารถฉีดพ่นสารกำจัดเพลี้ยได้เลยนะคะ ตัวนี้มีตั้งแต่ เราบ่ทันได้ตัดลำมันเลย มันจะค้างอยู่ในต้นของมันเลย แต่ว่าก็บ่มีปัญหาค่ะพี่น้องเพราะว่าลำมันของเราก็ยังยังใสดีอยู่นะคะนี่ น้ำเต็มเลยค่ะพี่น้องแบบนี้นะคะ สื่อให้รู้ว่าลำมันของเราเนี่ย พร้อมที่จะปลูกแล้วนะคะบ่เสียหายเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าเขาจะแทงยอดออกมาก่อน ถ้าเกิดเวลาเราปลูกเนี่ยเราก็ต้องตัดตรงบริเวณนี้ทิ้งไปเลยนะคะ เอาไว้แต่แบบนี้นะคะเขาจะตัดเป็นท่อนเป็นท่อน ความยาวของท่อนก็จะประมาณ ประมาณคืบกว่าๆค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ โอเคค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ